ปิ้งเออสี่ตัวนี้ว้ายหล่น สวัสดีค่ะน้องปัดมิซานะคะ วันนี้นะคะน้องปัดจะมารีวิวนะคะ body lotion เนื้อเจลเออทำไมต้องเป็นเนื้อเจลคะคุณแม่ เพราะว่ามันเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ ซึ่งบ้านเราเนี่ยเข้าสู่หน้าร้อนแบบเต็มรูปแบบแล้วนะคะ บ้านน้องปัดเนี่ยที่อุบลเนี่ยร้อนมาก คุณขาร้อนมาตับแลบอะไรนะคะ ตับแลบไม่ใช่ลิ้นแลบ <laughs> ร้อนจริงๆคุณคือแบบว่าถ้าไม่เปิดแอร์คืออยู่ไม่ได้เลยแบบเสื้อผงเสื้อผ้าเปียกหมดเลยนะคะ แต่ว่าอีหน้าร้อนเนี่ยเราจะละเลยการทาครีมตัวเนี่ยไม่ได้นะคะ คุณไม่ถูกต้องนะคะ ถึงจะร้อนยังไงเราก็ต้องทาครีมที่ตัวของเรานะคะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของผิวเราไว้ ไม่ให้ผิวเราเหี่ยวง่ายนะคะ ให้ผิวของเราเนี่ยดูสดชื่นดูขาวใสไปตลอดนั่นเอง แต่ว่าแบรนด์ไหนล่ะคะคุณแม่ที่จะเหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้ แบรนด์ไหนล่ะคะคุณแม่ที่มีส่วนผสมดีราคาไม่แพงอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ สี่ แบรนด์ สี่ ยี่ห้อนะคะ ที่หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดนั่นเองค่ะ จริงๆมันก็ไม่ใช่ สี่ แบรนด์หรอก สาม แบรนด์มันมีซ้ำกันด้วยแบรนด์หนึ่งแต่ว่ามันเป็นคนละแบบคนละตัวกัน <laughs> วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเปรียบเทียบกันหัวข้อใหญ่ๆนะคะได้แก่อย่างแรกเลยนะคะนั่นคือรูปแบบของเนื้อสัมผัสการซึมเร็วนะคะ คือเธอจะมาอ้างว่าเธอเป็นเนื้อเจลซึมเร็วแล้วแบบว่าอยู่ดีจะมาทาแล้วเหนียวเนอะหนาไม่ซึมนี่กูตีนะ <laughs> ตีนะคะเออเนื้อซึมเร็วไหมลักษณะเนื้อเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สองเลยนะคะนั่นคือในเรื่องของส่วนผสม เออ ส่วนผสมจกตาหรือเปล่า คุณแม่ตัวนี้ส่วนผสมดีไหมแล้วก็สุดท้ายเลยนะคะขาดไม่ได้เลยในเรื่องของราคานั่นเองอ่ะเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกปิ้งอ่ะสี่ตัวอยู่ในมือของน้องปัดแล้วนะคะ ตัวแรกเลยนะคะวัสลีนนะคะ แล้วก็ตัวที่สองเลย Johnson and Johnson ตัวที่สามวัสลีนอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นคนละรุ่นกันกับตัวนี้นะแล้วสุดท้ายเลยนะคะซิตราเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้า สี่ ตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นเลย ขออนุญาตอ่านคำตอแหลหรือว่าคำเคลมก่อน <laughs> ตัวแรกนะคะวัสลีน Health White Fresh and Fair Cooling ยู วี Gel Lotion แล้วเขาก็เขียนตรงนี้ไว้นะคะ ว่าอย่างชัดเจนเลยว่าสูตรไม่เหนียวเหนอะหนะนะ เออ โลชั่นเนื้อเจลบางเบา ซึมซาบเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว พร้อมให้ความสดชื่นสบายผิวไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยคุณค่าจาก micro drop จากวัสลีนอี micro drop เนี่ยพูดตามความตรงนะฉันไม่รู้มันคืออะไร คือเห็นแต่ในโฆษณาแต่ของแบรนด์วัสลีนว่าเออเขามีส่วนผสมที่ชื่อ micro drop นะ แล้วก็ชื่อทางวิทยาศาสตร์อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ช่วยฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสียให้ดูกระจ่างใสอย่างต่อเนื่อง ตัวที่สองวัสลีน Health White Fresh and Radiant Whitening Gel วัสลีนเชื่อว่าผิวที่ได้รับการบำรุงให้มีสุขภาพดีคือผิวที่ทุกคนมีได้ เออ เราจึงคิดค้นวัสลีน Fresh and Radiant Whitening Gel ขึ้นมา เนื้อเจลบางเบาซึมซาบเข้าสู่ผิวได้เร็วนะคะ มี Whitening คูณ สิบ หรืออูแม่เอ้ย ผิวกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัดภายใน สอง สัปดาห์ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วย ตัวที่สามปิ้งตัวนี้เลย Citra Aura Gel Dewy White Aura เจลบำรุงผิว Whitening เนื้อบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย essence ธรรมชาติเข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดอกจันไว้ด้วย เพื่อผิวขาวสดใส แบบที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อนว่าเฮ้ยส้มยูสุมีวิตามินซีถึง สิบ เท่าเพื่อผิวเปล่งประกายอย่างเป็นธรรมชาติ น้ำผึ้งอุดมด้วยมอยเจอไรเซอร์ธรรมชาติให้แก่ผิวทำให้ผิวของเรานุ่มเด้งอิ่มฉ่ำวิตามิน B เพื่อผิวนุ่มนวลออร่าเปล่งประกาย แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยนะคะ Johnson and Johnson Body Care Oxygen Fresh Gel Lotion เคล็ดลับเพื่อผิวดูมีชีวิตชีวาจนคุณรู้สึกได้ รู้สึกว่า ช่วยคืนความชุ่มชื้น ให้ผิวมีชีวิตชีวา พร้อมแร่ธาตุที่พบได้ในท้องทะเลในรูปแบบของเจลโลชั่น ซึมซาบสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วอุดมด้วยสารสกัดจากสาหร่ายทะเล ที่ช่วยคืนความสดชื่น ราวกับเติมออกซิเจนให้กับผิว บำรุงให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นยาวนาน เปิดมาที่หัวข้อแรกเลยนะคะ เนื้อสัมผัสซึมซาบเร็วหรือเปล่าแล้วก็กลิ่นเป็นยังไงเอาตัวแรกเลยนะคะเจ้าตัววาสลีนเจลลี่ก่อนตัวนี้ เนื้อเขาค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะ ไม่ได้ว่าเป็นเนื้อเจลแบบซะทีเดียวเห็นไหมแต่เวลาเกลี่ยลงผิวแล้วจะมีความนุ่มลื่น เย็นเกลี่ยง่ายกลิ่นน้ำหอมฉุนมากแม่ ส่วนตัวน้องป่าชัยก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะอะไรนะคะ แต่เจ้าตัวนี้อาจจะซึมช้านิดนึงคือแบบไม่ได้ทาปุ๊บซึมปั๊บทาปุ๊บซึมปั๊บขนาดนั้น ให้เวลาเขาเซ็ตตัวเขาก็จะสามารถซึมลงไปได้หมดนั่นเอง ใครไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมฉุนๆนะตัวนี้แพ้บายกว่านะ ตัวที่สอง อันเนี้ยมีความรู้สึกว่าเป็นเนื้อเจลแบบจริงจัง เพราะว่าทั้งใสนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่าย นุ่มลื่นกลิ่นน้ำหอมกลางๆถึงอ่อนไม่แรงเท่าตัวนี้ ตัวนี้น้ำหอมแรงมาก ซึมซาบลงสู่ผิวได้เร็วเช็ดออกก่อน เดี๋ยวตัวต่อไปมีซึม ตัวที่สามซิตรา คุณคนนี้ก็เป็นเนื้อเจลเหมือนกัน เกลี่ยง่ายเหมือนกันนะคะ เวลาเกลี่ยนี่ลื่นแบบไม่สะดุดผิวเลยเกลี่ยสบายผิวมากเลย ซึมซาบค่อนข้างเร็ว แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนตามที่เขาเคลมเลยกลิ่นหอมอ่อนมาก สุดท้าย Johnson and Johnson ตัวนี้เนื้อเขาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเจ้าตัววัสลีนหัวปั๊มนะ แต่ว่าเนื้อเขามีความ runny มากกว่า เจ้าตัววัสลีนหัวปั๊มเนี่ยกดมาแล้วคือคงตัวเลย เวลาเกลี่ยเหมือนกันนุ่มลื่นเกลี่ยง่าย ซึมซาบลงสู่ผิวได้กลางๆ ไม่ถึงกับเร็วมากแล้วก็ไม่ถึงกับช้า แต่เวลาเขาเซตตัวแล้วอะสบายผิวไม่เหนียวเหนอะหนะสรุปในหัวข้อแรกนะคะ การซึมซาบเร็วสองคนนี้ทำได้ดีพอๆกันเลยนะคะ แล้วก็ส่วนสองคนนี้ซึมได้กลางๆพอๆกันเลย คือทั้งสี่ตัวเนี้ยไม่มีขี้เหร่นะ คือไม่มีเหนียวเหนอะหนะทาแล้วแบบติดเสื้อติดหมอนติดผ้าห่มติดชุดนอนไม่มี คือซึมดีไม่เหนียวเหนอะหนะทั้งสี่ตัวเลย แต่ว่าแค่สองตัวนี้จะซึมเร็วกว่า ตัวในเรื่องของกลิ่นน้ำหอมอ่ะที่หลายๆคนคือบางคนก็ไม่ชอบกลิ่นฉุนมากนะคะ บางคนก็อาจจะแพ้น้ำหอมนะอ่ะน้องปัจจาเรียงตามความเข้มข้นให้ เริ่มจากเจ้าตัวนี้ก่อนตัวทางซ้ายมือนี่คะฉุนสุดอ่ะลงมาก็ Johnson and Johnson นะคะ แล้วก็ลงมาเป็นวัสลีนขวดบีบนะคะ แล้วก็สุดท้ายเจ้าตัวซิตรากลิ่นอ่อนที่สุดหัวข้อที่สองในเรื่องของส่วนผสมกันบ้างนะคะ น้องปัดขออนุญาตอ่านนะคะ เจ้าตัววัสลีน Health White Fresh and Fair Cooling ยู วี Gel ตัวนี้นะ ไม่มีส่วนผสมบำรุงอะไรที่แบบเข้มข้นเลย เลย มีวิตามิน บี สาม ที่อยู่ระดับกลางๆค่อนไปถึงสูงนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ซึ่งอยู่ในระดับกลางๆ แล้วก็มีส่วนผสมของเมนทอลอยู่ในระดับกลางๆเหมือนกัน ซึ่งเขาก็เคลมว่าอ่ะเขาเป็นตัวแบบว่า cooling ไง เออเขาทาแล้วเย็นเย็นเพราะอีเมนทอลตัวนี้แหละ แล้วที่เหลือคือไม่มีอะไรเลยคุณมีพาราเบน มีซิลิโคน มีอะไรก็ไม่รู้ เจ้าตัวที่สองนะคะ Vaseline Health White Fresh and Radiant Whitening Gel นะ ตัวนี้ก็ส่วนผสมถือว่าดีนะคะ เข้มข้นอันดับหนึ่งเลยคือน้ำอันดับสองกลีเซอรีน ตามมาด้วยอันดับสามเลยคือวิตามิน บี สาม แล้วตามมาด้วยอันดับสี่เลยก็คือสารที่เขาเคลมอยู่ข้างหน้านะคะ นั่นก็คืออีตัวข้าว Rice Water นั่นเอง เข้มข้นมากๆเลย แล้วก็ยังมีสารที่เขาไม่ได้อวดอ้างอีกนะคะ นั่นก็คือพวกวิตามิน E เอยโซเดียมไฮดรอกซีแล้วก็ jojoba seed oil แล้วก็จะมีพวกน้ำหอมอยู่ในระดับหลังท้ายนี่เห็นไหมเออกลิ่นมันถึงไม่แรงไงคุณ ส่วนตัว Citra Aura Gel Dewy White Aura นะคะ ตัวนี้ก็ส่วนผสมเลิศเหมือนกัน อุ้ยตรงให้เหมือนกันคุณคือตัวเนี้ยเคยติดไปในใช้แล้วชอบแล้วประจำปีแล้วด้วยคือมันเลิศจริงๆนะ อันดับหนึ่ง water เลยนะคะ เข้มข้นสูงสุด อันดับสองเลยกลีเซอรีนอันดับสามเลย niacinamide วิตามิน บี สาม คือเหมือนกันเลย pattern เดียวกันเลยนะคะ แต่อันดับสี่อ่ะของวาสลีนตัวหลอดบีบตัวนี้เป็นน้ำข้าวใช่ไหมคะ เจ้าตัวนี้มันดันเป็น hydrolyzed collagen ที่เขาเคลมไว้อยู่ข้างหน้าเหมือนกันว่านี่เขามีส่วนผสมของวิตามิน บี สาม แล้วก็มีคอลลาเจนนะ แต่ว่าเขายังไม่หมดเท่านั้นเขายังมีในเรื่องของส้มอ่าแล้วก็น้ำผึ้งด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเข้มข้นเขาอยู่ในระดับไหนห้าปุ๊บเป็นส้มเลยทันทีค่ะแม่เอ้ยความเข้มข้นของส้มนี่ก็ต้องให้เหมือนกันนะคะ แล้วอันดับหกเลยนะคะ ก็เป็น honey เลยคุณเป็นน้ำผึ้งเลยคือแบบเคลมครบจบตามที่เขาพูดจริงๆส่วนสารอื่นก็จะมีพวกโซเดียมไฮดรอกซี lactic acid เฮ้ยส่วนผสมเอาเรื่องจ้ะ สุดท้ายเลยนะคะ Johnson and Johnson นะ อันดับหนึ่งเป็นน้ำอันดับสองเป็นแอลกอฮอล์ซึ่ง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยยังไม่มีส่วนผสมของสารบำรุงเลยนะคะ จะมีน้ำหอมที่อยู่ในระดับกลางๆ เห็นไหมฉันบอกแล้วอีตัวนี้กลิ่นฉุน แล้วท้ายๆอ่ะที่เขาบอกแล้วตามคำตอแหลและตามคำเคลมแล้ว ก็จะมีแร่ธาตุพวกแมกนีเซียม แมกนีเซียม aspartate ตัวนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนแบบแมกนีเซียมนั่นแหละแร่ธาตุแมกนีเซียมแต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบของการที่ละลายน้ำได้ดีนะ แล้วก็จะมีพวกแร่ธาตุ zinc แล้วก็มี copper แล้วก็อันดับรองสุดท้ายเลยรองสุดท้ายนั่นคือสารสกัดจากสาหร่ายที่เขาอวดอ้างนี้แหละ คุณสารบำรุงหวังคุณประโยชน์ไม่ได้เลยได้แต่สบายผิวอย่างเดียวหัวข้อสุดท้ายเลยนะคะ เศรษฐกิจแบบนี้ยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้เศรษฐกิจฝืดเคือง เราต้องมาดูกันที่ราคาด้วยค่ะคุณเออของดีแต่ราคาแพงใจนึงก็อยากซื้อแต่กระเป๋าตังค์ไม่เอื้ออำนวย <laughs> เจ้าตัววาสลีนตัวนี้นะคะ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคา สองร้อยห้า บาท น้องปัดหารมาให้เลยเบ็ดเสร็จไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขนะคะ ตก มิล ละ ศู จุดห้าแปด สตางค์ มิล แล้วประมาณ ห้าสิบ สตางค์อ่ะถ้าเราตีแบบเลขกลมๆ ก็แง่อยู่แล้วนะมันก็ต้อง ห้าสิบ สตางค์แล้วเพราะหล่อนไม่มีส่วนผสมอะไรเลยอ่ะเจ้าตัว Vaseline Whitening Gel นะคะ ขนาดบรรจุที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิล ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ตก มิล ละ ศูนย์จุดเก้าสาม สตางค์ มิล แล้วเกือบ หนึ่ง บาท แต่ว่าส่วนผสมเนี่ยเข้มข้นอ่ะแลกกันไปวัดกันไปซิตรานะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบมิล เช่นเดียวกันนะคะ แต่เจ้าตัวนี้ราคาจะน่ารักลงมาหน่อยคือ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ตกเฉลี่ย มิล ละ ศูนย์จุดเจ็ด สตางค์ สุดท้าย Neutrogena นะคะ ขนาดแบบไซส์บึ้มนั่นคือ สี่ร้อยมิล ราคา หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท ตกเฉลี่ย มิล ละ ศูนย์จุดสี่สอง สตางค์นั่นเองอ่ะเรามาสรุปภาพรวมเลยอ่ะคุณแม่ฟันธงให้ลูกสาวด้วย ลูกสาวฟังคุณแม่สามหัวข้อสี่หัวข้อลูกสาวงงนะคะ ถ้าจะให้น้องปัดเลือกดีที่สุด ปิ้งตัวนี้คุณภาพเอ่ยราคาเอ่ยส่วนผสมเอ่ยผิวสัมผัสเอ่ยทุกอย่างลงตัว ลองลงมาอ่ะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ ให้มงรองหนึ่งนะคะของ Miss Universe เลย คือที่ไม่ไปถึงที่หนึ่งเพราะว่าเมื่อเทียบกับ มิล กับราคาแล้ว เจ้าตัวนี้จะแพงกว่าซิต้าอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าส่วนผสมเอ่ยผิวสัมผัสเอ่ยการใช้แล้วแบบสบายอารมณ์เอ่ยตัวนี้ก็ถือว่าผ่านนะ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็สามารถหยิบหาซื้อตัวนี้ได้ เอาจริงๆตัวนี้เขาจะมีหลายสูตรมีประมาณ สอง หรือ สาม สูตร อันดับ สาม นะคะอ่าปิ้ง Johnson and Johnson นั่นเองนะ ถึงหารต่อ มิล มาแล้วราคาหล่อนจะถูกนะ แค่ สี่สิบ สตางค์กว่านะ แต่ว่าสารบำรุงหล่อนน้อยมาก ฉันทาเหมือนฉันไม่ได้ทา เนื้อก็จะหนักกว่าอ่ะเจ้าตัวนี้หน่อยนึงนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับหนักอะไรมาก แต่ยังดูอันดับ สาม ไม่ไปถึงอันดับ สี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือมันแค่ สี่สิบ กว่าสตางค์ไงก็ยังถูกอ่ะเออ พอแก้ขัดได้ สุดท้ายบวยโลจากมึงเอาไปเลยวัสลี <laughs> นอกจากหล่อนไม่มีสารบำรุงอะไรแล้วนะ หารต่อสตางค์อ่ะห้าสิบแปด สตางค์อ่ะเกือบหกสิบ สตางค์นี่หล่อนเพิ่มอีกตัวนี้นี่แค่ เจ็ดสิบ สตางค์เนี่ยนิดเดียวหล่อนก็ได้สารบำรุงดีๆแล้วนะ อีนี่คือ หนึ่งแพงด้วย สอง เลยสารบำรุงไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยเนื้อหล่อนอ่ะ มันไม่ใช่เป็นเนื้อเจล มันไม่ได้เป็นเนื้อเจลลี่เหมือนพวกนี้ มันเป็นเหมือนเนื้อกึ่งครีมกึ่งเจลมากกว่า ถ้าถามฉันว่าให้ฉันกลับไปซื้อไหมฉันคงไม่กลับไปซื้อแล้ว <laughs> ฉันอาจจะหาซื้อรุ่นอื่นของนางมาใช้แทน จบแล้วนะคะคลิปนี้อ่ะมารวดเร็วไปเร็วแล้วก็ได้คุณประโยชน์กันไปเลยนะจ๊ะ ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่าทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของน้องปัด เออ ไม่ได้อคตินะคะ แล้วก็ไม่ได้ discredit แบรนด์ไหนแบรนด์หนึ่งนะคะ วันนี้น้องปัดไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ